เอา เอาไม่หนีด้วยเอา
เอาไม่หนี
เออเอาดูมัน
มันน่าจะถีบไปอะไรอะไรอะไร
เอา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 
เอา มันยังไม่หนียังไม่หนี
อืม
ถ้านั่นมันวิ่งหนีมันเจ็บอ่ะ
อืม
มันเจ็บจัดมันวิ่งหนีเออเออเออเอาลากไปนั่นน่ะ
อืม เอาเอา เออ
นั่นฮัททำไม เอากาด เอาคาบไว้คาบไว้
เอา เอาเอาคาบคอ
คาบไว้คาบไว้เอา
เออ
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 เอาถ้ามันเจ็บมันถีบ
เออ
ถีบเอาถีบ
ถ้ามันเจ็บมันก็จะถีบดึงดังดึงดังดึงดังอะเนาะ
เออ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 
มันก็จะรู้ประมาณว่าจะเล่นน้องขนาดไหนโอ้ยปากเพิ่นก็ใหญ่เนาะ
เออเออเออ เออเออ
หัวน้องก็หน่อยเดียววันนี้เอาเอา
เออ เออ
เอา
ถ้ามันเอาถีบตะกายตะกายมันเป็นไรจะตะกายไม่ได้ละแมวอ่ะเอา
เออ <laughs> เออ ช่างเล่นกันเนาะ
เออ มันไม่มีเพื่อนเล่น
เออ
ไอ้ปลาไม่มีเพื่อนเล่นกัดเอา ดูมันสิเอาน่ะมันไม่หนีมันยังไม่หนีมันไม่เจ็บจริงๆมันไม่หนี
เอาเอาลากไปเออ
ลากไป ลากไปเออลากตะไป
เออ
เอาลากไปน่ะกัด
เออ โอ้ย